สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay เป็นเกมตัว ROV นะครับ ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว POCO M7 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi และ POCO ในปี 2025 ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคานะครับ 2,890 บาท จากราคาเต็มคือ 3,899 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผมบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าในการปรับสูงสุดจะเป็นอย่างไรกับตัว POCO M7 กับมือถือที่หน้าจอให้มาถือว่าใหญ่จริง หน้าจอ 6.9 นิ้ว refresh คือ 144 Hz ให้เรามากับแบต 7,000 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้เรามาสูงถึง 3 วัตต์แล้วก็ตัวนี้ให้มา CPU Snapdragon 685 Octa Core ผมมาดูว่าในการปรับสูงสุดจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ลำโพง 1 ตัวเป็นลำโพงตัว Dolby Atmos ซึ่งพีจะทำการปรับผมสูงคือภาพ HD ปรับเป็นสูงมาก การแสดงผลปรับเป็นคำว่าสูงของ particle ปรับเป็นสูงมาก แล้วก็ตั้งค่าสนามรบ ซึ่งพีจะขอปรับเป็น frame rate คือคำว่าสูงคือ 60 เฟรมนะครับ แล้วก็ทุกอย่างพีปรับเป็นสูงสุดมาดูว่าในการเข้าเกมในการลง rank จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บอกเลยว่าลำโพงเสียงดังจริงครับ ลำโพง 1 ตัวจะถือว่าเป็นลำโพงที่สามารถปรับเป็นตัว Ultra Volume ถึง 200% นะครับเฮ้ยเสียงดังมาก อันนี้ขอชื่นชมกับคุณภาพตัวเสียงนะครับ ดูหน้าจอถือว่ามีความ smooth มาก และขอบจอของหน้าจอใหญ่จะทำขอบจอออกมาได้ดูดีจริงครับ กับงบ rate 3,000 นะ มุมมองพีก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่หน้าจอ แล้วก็สู้แสงถึง 850 นิตนะผมตัวนี้นะครับ พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับผมตัวนี้นะ นี่ถือว่าเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายจริงครับ มาดูว่ากับเกม ROV กับเจ้าตัว POCO M7 ในการปรับสูงสุดจะเป็นอย่างไรนะครับโหหน้าจอโคตรสวยอ่ะ ถือว่าหน้าจอออกมาได้อย่างดูดีจริงครับ นี่ frame rate อยู่ที่ 60 เฟรมแล้วผมตัวนี้นะครับ สังเกตไหม frame rate อยู่ที่ 59 60 นะครับ ตัวนี้กับ CPU Snapdragon 685 นะครับ นี่ให้มาถือว่ามุมมองพีนะถือว่าคุ้มนะกับงบ rate ประมาณ 3,000 นะครับโหหน้าจอถือว่าลื่นนะนี่หรือหน้าจอลื่นนะกด touch ง่ายมากนี่ครับ frame rate ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับผมตัวนี้นะ นี่พี่ชอบลำโพงอ่ะลำโพงเสียงดังมาก โอ้ทัดดีอ่ะ ถือว่าทัดดีผมทัดดี
ฉันจะทำลายหัวใจ
กราฟิกของหน้าจอถือว่าทำออกมาสีสันมีความสวยงามจริงครับอันนี้ขอชื่นชมตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันของตัวเกมเทอร์โบซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่า POCO มีเกมเทอร์โบในการเร่งประสิทธิภาพของตัวเครื่องผมได้ด้วยถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับแล้วก็แบตผมตอนนี้ก่อนเริ่มเล่นว่าแบตอยู่ที่เดี๋ยวผมหนี 53% นะครับมาดูว่าหลังจากเล่นจะอยู่เท่าไหร่นะครับ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม An enemy has been defeated.
โอ้ถือว่าทัดดีนะเนี่ย เอาตรงนะถือว่าดูดีมากครับ POCO M7 น่าจะเป็นตัวที่ขายดีแหละมุมมองพีนะผมตัวนี้นะครับ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ลำโพงเสียงดีอ่ะ เรามาดีตี Dark Slayer นะครับผม ดูการทัด frame rate 59 60 นะครับ โอ้ทำออกมาได้ดูดีมาก
สึกได้ถึงพลัง
ดูโอ้ทัดดีอ่ะ โอ้ทัดดีมาก
An enemy ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาตรงคือทัดดูดีอ่ะ มันมีความ smooth ผมในการให้การกดมากอ่ะ ดูดีจริงครับ ทัดดีจริง แล้วก็ frame rate ถือว่านิ่งนะเนี่ย อันนี้ตีบวกผมดูตีบวก 53 ตกไป อันนี้คือรีวิวด้วยจากใจเลยว่า จะอยู่ที่ประมาณ 50นั่นแหละผมตัวนี้นะครับผม แต่ถ้าอย่างต่ำก็ไม่เกิน 45 แต่มองพีอะเซตดากอน 685 เล่นเกมหมดเลยว่า ROV นี่สบายหายห่วงนะครับ ปรับสูงสุด โอ้ลำโพงเสียงดีอ่ะ หากไม่ได้เปิดสูงสุดแล้วนี่เปิดสูงนะครับผมลำโพงอ่ะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ชอบลำโพงอ่ะเสียงดีมาก อันนี้คือ Dolby Atmos นะลำโพงหนึ่งตัวนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี จงส่องสว่าง
มุมมองพีนะ พีดูตอนนี้อ่ะถือว่า หน้าจอทัชดีแล้วก็หน้าจอ Full HD Plus มีความคมชัดเล่นเกมหมดเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ ดูดีจริงตัวนี้นะครับ ภาพมันมีความคมชัดอะ แล้วหน้าจอก็ใหญ่แล้วกดสบายด้วยนะผมตัวนี้นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 53% เห็นว่าแบต 7,000 มิลลิแอมป์อ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อึดมาก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โห ยัง 53% อยู่อะแบตอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
โหทัชโคตรแจ่มเลยอะ
Your tower has been destroyed.
โหแบตเพิ่งลดไป 1% เองอะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้แบตโคตรอึด คิดดูว่า เกมนี้ปรับเกม Free Fire ก็น่าจะใกล้ๆกันครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากเลย ในการปรับนะครับ
Onslaught.
ดูความลื่นไหลผม ดู frame rate อยู่ที่ 59 59 54ผมตอนนี้ นี่ 59
An enemy has been defeated.
โอ้โห โคตรลื่นอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อันนี้เป็นฟิล์มจากโรงงานนะผมที่พีติดมานะครับ
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
ทัดดีทัดดีเอาตรงคือดูดีพอ สมควรผมตัวนี้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
เป็นมือถือที่ทัชได้อย่างลงตัวจริงครับ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากครับ พี่เล่นไป 6 นาที แบตเพิ่งลดไป 1% ครับ คิดดูว่าแบตอึดไหมล่ะ แบตอึดมากครับผมตัวนี้นะครับ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
แล้วทำตัวต้นไม้ใบหญ้าถือว่าทำออกมาสีสันมีความสวยงามจริงครับ อันนี้confirm ว่าหน้าจอออกมาถือว่าดูดีมากนะครับผมตัวนี้
You have defeated an enemy.
ดู ผมตีบวกเลยเราอะเนี่ย
Double kill. Shut down.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
พี่ชอบในการทัชมากเลยอะหน้าจอมันมีความ smooth และ feeling บอกเลยว่าโคตรดีครับ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาด
ดู อันนี้ตี dark อันนี้แบตที่ 52% อยู่นะครับ คือ 7 นาทีแล้วแบตไปอยู่ 52% อยู่อ่ะ โห ถือว่าสุดยอดมากผมตัวนี้
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
ทำออกมาได้ดูดีจริงครับผมโห work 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 ซึ่งพี่ผมจะขอจบคลิปไปผมเพียงเท่านี้นะ บอกเลยว่าตัวนี้เล่นเกมสบายหายห่วงแล้วก็ frame rate นิ่ง แล้วก็จัดการความร้อนดีมาก คือ work จริงครับ คุ้มนะกับงบ 2,890 พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือลิงก์ใต้คลิปทางแอปฟ้าแอปส้มนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นลดเยอะจริงจากราคาเต็มคือ 3,899 บาทผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ